จุกู้สวัสดีครับวันนี้พบกับผม ภูมิสตูเกม Minecraft นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในวันแรกนะครับ เอาชีวิตรอดในวันแรก ดู achievement ยังไง achievement ไม่ได้ เอาชีวิตรอดในคืนแรกนะครับ แรกก็ขุดฟาร์มไปก็ขุดไป ไม่ได้มีอะไร ปกติเล่นในคอมจะชินแล้วมาเล่นในมือถือมันก็ค่อนไม่ค่อยชิน เราจะเข้าสู่ยุคหินอย่างรวดเร็วนะ ยูทูบไม่ค่อยดันเลยเนาะ ไม่มีใครมาดูคลิปให้เลย เอาเท่านี้แหละก่อน อันนี้ก็เยอะแล้วนะ หกสิบสี่เลย เราจะสร้างบ้านตรงจุดเกิดแล้วนะครับ อันดับแรก เราจะขุดหินนะ ขุดใต้บ้านนี่แหละนะ เดี๋ยวมีงบประมาณแล้วค่อยมาถมนะ เราจะเข้าสู่ยุคหินและสร้างบ้านกันก่อนรวดอย่างรวดเร็วนะครับ ก่อนที่มันจะค่ำนะ อันนี้ก็เป็นยุคไม้อยู่นะครับ ในการใช้ไม้ในการขุดหินต่างๆ ยุคไม้ยุคหินนะครับ ต่อไปก็จะเป็นยุคเหล็กนะครับ ยุคเหล็กก็จะเป็นยุคทอง ยุคทองก็เป็นไดมอนด์ เดี๋ยวผมจะเล่น My Survivor แล้วก็ Hay Day นะครับ เอาหลายๆเกมนะครับ เกมเดียวไม่เล้าใจนะครับ ขอหนึ่งพันผู้ติดตามนะ ใคร ชิบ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 ตอนนี้มันมืดแล้ว เราต้องฟ้าวขึ้นไปนะ โอ้ยังแจ้งยังสว่าง อันนี้เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นอะไร เป็นทะเลไหมรอลุ้นว่าเป็นทะเล เป็นทะเลนะครับ แต่ตอนจุดที่เราอยู่นะตอนนี้นี่คือภูเขาสูงมาก ไม่เป็นไรนะ เราสร้างบ้านบนภูเขานี่แหละ อยากอยู่บนเขาซะบ้าง เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เอาชีวิตรอดที่มันออกแนวบนภูเขาสักเท่าไหร่นะ อันดับแรกเตาเผา ไม้สติ๊ก นี่มาละ นี่มา นี่มา จะ มันก็เล่นง่ายกว่าในโน้ตบุ๊ก ในโน้ตบุ๊กต้องเลื่อนเมาส์เปลี่ยนอันนู้นอันนี้นะ ก่อนอื่นเราต้องทำพื้นบ้านนะ นี่ว่าจะไปวิ่งออกกำลังกายไม่ได้ไป เป็นครั้งแรกนะที่เริ่มทำบ้านทำฟาร์มนี่เริ่มจากอันนี้ก่อน เริ่มจากการปูพื้นก่อน ปกติไม่ปูพื้นนะ เราจะสร้างบ้านทรงเหลี่ยมๆ เหลี่ยมก็คือทรงสไตล์ Minecraft นั่นแหละ ก็เกมโลกสี่เหลี่ยมเนาะ หนึ่ง อะไรว่าเสียงเหมือนทะลุมิตินะ ตอนนี้ก็เล่นในมือถือยาวๆนะโน้ตบุ๊กเรามาได้ แอนนานีไปแล้วนะ ก็คือ พังแบบย่อยยับนะ รู้สึกว่าแถวนี้จะชนบทมาก คงจะไม่มีถ้ำมีอะไร ตอนนี้เคลียร์ไม้แถวนี้ออกก่อนให้หมด ไม่อยากเข้าไปดู achievement มากแต่เข้าไม่ได้ สอง สาม สี่ ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวซอมบี้น่าจะเกิด ว้ายว้ายว้าย ว้าย ปล่อยมันไป มีบ้านแล้วปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว เชี่ยเชี่ยเชี่ย ว้าวโดแครอท drop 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 แครอทไว้ทำฟาร์มหมู drop แครอทไว้ทำฟาร์มหมู ชิวชิว นี่ก็เอาไว้ขุดหิน รอมันเช้านะครับตอนนี้